สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เราจะมาทำการ เรียนรู้วิธีการในการแชร์ไฟล์ นะครับ โดย Google Drive นะครับ วิธีการในการแชร์ไฟล์ที่มีขนาดเกิน ยี่สิบห้า เมก ปกติมันส่งทาง ทางเมลจะไม่ได้นะครับ เราก็ต้องอาจจะต้องแชร์ไฟล์ไปนะครับ ซึ่งวิธีการในการทำทำยังไงนะครับ เราเรียนรู้กันนะครับ อันดับแรกให้เข้าที่ Google Chrome นะครับ ดับเบิลคลิกที่ Google Chrome เพื่อเข้าไป ล็อกอินเมลของเราก่อนนะครับ นะครับ มาที่ Google Chrome แล้วก็ทำการ ล็อกอินชื่ออีเมลของเรานะครับ คลิกเข้าไปครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ดู ข้างๆรูปโปรไฟล์นะครับ รูปโปรไฟล์ของเราจะมีจุดเก้าจุด คลิกที่จุดเก้าจุดหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็จะมีคำว่า Drive นะครับ คลิกที่คำว่า Drive นะครับ นี้เราจะเข้าไปที่ Google Drive ของเรานะครับ หลังจากนั้น อันนี้คือหน้าตาของ Google Drive ของเรานะครับ มีใหม่มี Drive มีอะไรต่างๆ ซึ่งตรงนี้เราสามารถ เพิ่มโฟลเดอร์ได้นะครับ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ได้โดยคลิกที่คำว่า ใหม่นะครับ ตรงนี้จะให้เรา ถ้าถ้าเราจะตั้งชื่อโฟลเดอร์ใหม่ก็คลิกคำที่โฟลเดอร์นะครับ คลิกแล้วก็ตั้งชื่อ สมมติอย่างนี้นะครับ คลิกแล้วก็คลิกสร้างนะครับ ใน ก็จะเกิดโฟลเดอร์ของเราขึ้นมานะครับ จะเป็นโฟลเดอร์เปล่านะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการ เพิ่มไฟล์ที่เราต้องการจะแชร์เข้ามาในโฟลเดอร์ของเรานะครับ คลิกที่คำว่าใหม่ แล้วก็สามารถหรืออัปโหลดเป็นโฟลเดอร์ก็ได้นะครับ ไปที่อัปโหลดไฟล์แล้วกันนะครับ ไฟล์ที่ผมเตรียมไว้เป็นไฟล์ภาพนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เป็นไฟล์ภาพ อันนี้อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ สมมุติว่ามันเกิน ยี่สิบห้า เมกนะครับ คลิกไฟล์ที่เราต้องการแชร์นะครับ แล้วก็คลิก Open รอสักครู่หนึ่งนะครับ ไฟล์ที่เรา อัปโหลดเข้ามาใน Google Drive ตอนนี้ไฟล์นี้เข้ามาอยู่ใน Google Drive เรียบร้อยแล้ว นะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการแชร์ไฟล์นะครับ โดยการคลิกขวาที่ไฟล์ที่เราต้องการแชร์ครับ คลิกขวาแล้วจะมีชื่อขึ้นมาว่า แชร์นะครับหรือเป็นรูปคนแล้วมีเครื่องหมายบวกนะครับ ตรงนี้ สามารถทำอะไร ได้กับ หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นดาวน์โหลดทำสำเนาอะไรต่างๆเปลี่ยนชื่อย้ายที่ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เราจะแชร์นะครับคลิกที่คำว่าแชร์ครับ ในการแชร์ไฟล์นะครับ ตรงนี้ ถ้าถ้าเราไม่ตั้งค่าอะไรก็สามารถ คัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเรา ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ผู้มีสิทธิ์ในการใช้ไฟล์ก็คลิกที่คำว่าเปลี่ยนลิงก์ตรงนี้ก่อนนะครับ เปลี่ยนลิงก์แล้วก็มาเลือก ผู้มีสิทธิ์อ่านตรงนี้นะครับผู้มีสิทธิ์อ่าน อาจจะให้ใครนะครับผู้มีสิทธิ์ ส่วนใหญ่แล้วก็จะทุกคนที่มีลิงก์นะครับคลิกที่คำว่าทุกคนที่มีลิงก์ นะครับ แล้วตรงนี้เราก็ทำการ คัดลอกลิงก์ครับ ลิงก์ตรงนี้นะครับที่จะ สามารถคัดลอกนะครับ คัดลอก ตอนนี้เราคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วเราก็คลิกคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากนั้น เราได้ลิงก์มาแล้วนะครับ ให้เราทำการ เข้าไป จะส่งใน ไลน์ หรือใน Facebook นะครับเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับของเรา นะ ในทั้งใน โน้ตบุ๊กหรือในมือถือนะครับก็สามารถทำได้นะครับ โดยการแปะลิงก์ ไฟล์เอกสารที่เรา เลือกมาแล้วนะครับ วาง Control V หรือก็คลิกวางก็ได้นะครับ แล้วเราก็ส่งนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในเรื่องของการแชร์ ไฟล์ ที่มีขนาดเกิน ยี่สิบห้า เมกให้กับเพื่อนให้กับ คนที่ทำงานนะครับ ก็สามารถ ทำ ทำการแชร์โดย Google Classroom Google Google Drive นะครับ ซึ่งตรงนี้ เป็นวิธีการง่ายๆที่สามารถทำได้นะครับ ซึ่งนักศึกษาแล้วก็ ทุกคนที่สนใจสามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ครับงั้นคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนสามารถ เรียนรู้แล้วก็ติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับนั้นคงเท่านี้ก่อนครับ พบกันใหม่ครับ อรรถคัดมาเล่านะครับ